Suzuki Rayong รับจบกับโปรส่งท้ายปี โปรโมชั่นที่ 1สำหรับรถอายุเกิน 7 ปีขึ้นไป รับส่วนลด น้ำมันเครื่องเกรดมาตรฐาน ไส้กรอง แหวนรอง 3 รายการนี้ลดไปเลย 30% เฮ้ย โปรโมชั่นที่ 2สำหรับรถอายุที่ไม่เกิน 7 ปี รับส่วนลดน้ำมันเครื่องทุกเกรดไส้กรอง แหวนรอง 3 รายการนี้ลดไปเลย 15% เฮ้ย โปรโมชั่นที่ 3 เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ CVT Green 2 จากปกติ 1,626 บาท ลดเหลือเพียง
1,299 บาท
โปรโมชั่นที่ 4 ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้จากปกติ 2,990 บาท ลดเหลือเพียง 1,990 บาท สำหรับลูกค้าที่ใช้จ่ายเกิน 3,000 บาทขึ้นไป รับของรางวัลส่งท้ายปี สำหรับวันนี้ Suzuki Rayong ขอตัวลาไปก่อน และพบกับแคมเปญใหม่ในเดือนหน้าสำหรับสิ้นปีนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัยและแข็งแรงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ